สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการ
พ่อลูกคุยกัน
อ่า วันนี้น้องตี ตามพ่อไปทำงาน แดดแรงแยงตา
จะมาดูพ่อจะได้กลับไปรอ
ฮะ
จะไปดูพ่อพูดจะได้กลับไปรอค่ะ
<laughs> รอรอว่า
ไม่รู้ยังต้องไปดูก่อนพ่อพูดยังไง
อะไรอ <laughs> เออเออ ถ้าไม่เคยไปด้วยกันเลยนะ ตอนเด็กๆน้องตีเคยไปนะแต่ว่า เวลาไปเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไปนั่งฟังนะ ไปนั่งเรียนนั่งเรียน
ทำไมคิดว่าหนูจะไปนั่งพูดเหรอ
<laughs> ไม่ไม่เคยไปตอนพ่อเป็นเป็นผู้ผู้พูดไง ถูกไหม นี่เป็นครั้งแรก ก็เลยถามว่าน้องอยากไปไหม ไม่น่าเชื่อว่า
ไม่ได้ถามหนูเห็นพ่อเตรียมว่าหนูถามพ่อแบบพ่อจะพูดเหรอหนูไปด้วย
อ้าวเหรอเออ
อ่ะ
<laughs> เอออยู่ดีลูกก็มานะ ฟังเราพูดตื่นเต้นเลย
พูดดีๆนะไม่นั้นโดนล้อนะ
เออจริงด้วย นี่เราก็ มีเวลา คุยกันนานเลยนะ เพราะว่าเรา เดินทาง ไกลพอสมควร
อยากกินโฟเซนโยเกิร์ต
<laughs> ไม่ใช่ทางผ่านนะดิ
เหรอ
เออ
แฟชั่นไอแลนด์ไม่อยู่ทางผ่าน ตอนที่เราไปนอกผ่าน
อ๋อมันอยู่แฟชั่นเหรอ
อ่ะก็ไม่ได้เอ้ยยก
นึกว่าเซ็นทรัล
ยกกันไอแลนด์นี่
อ๋อ
เอ๊ะหรืออะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ <laughs> ใช่ได้ไหม
อาจจะไม่ทันหรือว่า ต้องดูก่อนนะว่าสสภาพการจราจรเป็นยังไง
โอเค
บัง
อ่ะผักไอ้เนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าตะกี้มันบังไง
อ๋อ วันนี้พ่อพูดเรื่องอะไร
นี่นะ
อืม
พูดเกี่ยวกับการเริ่มต้นธุรกิจ
อ่าเฮ้ยหนูมีธุรกิจนะทุกคน
<laughs>
นี่
ขายของอีกแล้ว
อ่ะก็หนูเริ่มต้นธุรกิจได้แล้ว
อ่า ขายไปได้กี่ชิ้นละ
ขายไปได้ นับ สอง แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด
ว้าวเยอะอยู่นะ
ทำเสร็จไป ทำเสร็จไป สิบสามอัน
อ๋อ
กำลังทำกระเป๋าอยู่เอามาทำด้วย
พูดถึงธุรกิจจริงๆเนี่ยมันเคยมีคนเขียน แบ่ง อาชีพไว้ Rich Dad Poor Dad ที่ที่ต้นไม้อ่านดีเคยได้ยินไหม
ได้ยินอะไร
อ่าฮะ
ได้ยินอะไร
ได้ยินชื่อหนังสืออะ
อ่ะก็ได้ยินสิ
<laughs> เขาแบ่งอาชีพไว้อะสี่แบบ
หรอ
นะครับแบบที่หนึ่งคือตัว E employee ก็คือลูกจ้างพนักงานประจำอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเราออกมา หางานทำเราก็ไปสมัครงานเหมือนตอนพาต้นไม้ไปสมัครถูกป่ะ อ่า อย่างนั้นก็คือถ้าเขารับเราเราก็กลายเป็นลูกจ้าง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่ง นะครับก็มี ข้อดีก็คือเริ่มต้นง่ายๆเพราะว่าเราไม่ต้องลงทุนอะไรเองไม่ต้องไปหาซื้อไหมพรมไม่ต้องไปหาอะไรเลยเราแค่ใช้ตัวเราเนี่ย กับความสามารถที่เรามี เข้าไปทำงาน อ่า อาชีพที่สองก็คือตัว S Self employed คือเจ้าของกิจการที่เราเป็นคนทำเอง อ่าเหมือนน้องอันตีอ่ะไม่มีใครจ้าง ไม่ได้เป็นลูกจ้างใคร แล้วเราเป็นคนประกอบกิจการเองถูกไหมแล้วเราก็หาทำเองขายเองทำทุกอย่างเองหมดเลย นะก็เกิดเป็นอีกอาชีพหนึ่งเหมือนกัน อ่า อันเนี้ยมันอยู่ทางฝั่งซ้ายของ quadrant ก็แบ่งเป็นซ้ายกับขวา E กับ S เนี่ยมันมีข้อจำกัดเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันมีจุดสิ้นสุดถ้าตัวเราไม่อยู่เพราะเราใช้ตัวเราเป็นคนทำงานเพื่อหาเงิน ถูกปะ แต่ถ้าเกิดเราขี้เกียจหรือเราหมดแรงไปแล้ว ก็จะไม่เกิดรายได้ละ สมมติน้องในตีไม่ไม่ยอมทำแล้ว มันก็ไม่มีสินค้าถูกปะ ไม่มีสินค้าก็ขายไม่ได้รายได้ก็จะกลายเป็นศูนย์ หรือต้นไม้ก็เหมือนกันถ้าเราเป็นแบบถ้าเราเป็นลูกจ้างอยู่ อยู่ดีจนถึงอายุหนึ่งเขาหยุดจ้างเงี้ย รายได้ก็กลายเป็นศูนย์ อ่า อันนี้เขาเรียก active income อันนี้มันมีอีกฝั่งหนึ่งที่เขาเขียนไว้ ฝั่งนี้เขาเรียก passive income ก็คือ ใช้ตัวเราเนี่ยสร้าง สินทรัพย์หรือระบบอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งอะ ถ้าตัวเราไม่อยู่หรือตัวเราขี้เกียจแล้วไอ้ระบบนี้ยังอยู่สามารถจะสร้างรายได้ได้ อ่าเขาฝั่งนี้เขาเขียนไว้สองสองหลักก็คือตัว B ย่อมาจาก business owner เจ้าของธุรกิจ มันมีความคล้ายกับ self employed ถ้ามันเล็กๆมันจะกลายเป็น self employed แต่พอมันใหญ่มากๆอ่ะมันกลายเป็น business owner ก็คือเราเราเป็นเจ้าของแล้วคราวนี้เราจ้างคนอ่ะ มาดูแลกิจการแทนเรา
อ่า
อ่าก็คือเราไม่ทำเองละ จ้างมืออาชีพมาดูแล อย่างเช่น พวกห้างใหญ่ๆอะไรเงี้ยใช่ไหม ก็มีเงินทุนก็จ้าง ซี อี โอ ซี เอฟ โอ อะไรเงี้ยไว้ แล้วคนเหล่านี้ก็คือดำเนินธุรกิจกิจการ แทน งั้นตัวเราต่อให้เราขี้เกียจทำ ก็ยังมีคนที่ทำให้อยู่ อันข้างล่างเนี่ยเขาเรียก invest investor
อ๋อ
นักลงทุน อ่าก็คือซื้อกิจการ เพราะกิจการจะมีคนดูแลอยู่แล้วถูกไหม
อืม
เขาซื้อแล้วก็คือรับปันผลรับส่วนแบ่งรายได้อะไรเงี้ย อ่า เหมือนธุรกิจนั้นของเราเนี่ยถ้ามันทำไปถึงใหญ่ๆอาจจะมีคนเห็นว่าธุรกิจเป็นไปได้จะมาขอซื้อกิจการ <laughs> กิจการถักไหมพรม <laughs> เออเราไม่เราโอ้ ฝั่งนี้ก็เรียก passive income ก็คือ ต่อให้ตัวเราไม่อยู่รายได้ยังคงอยู่ งั้นตามหลักการเนี่ยเราก็มักจะมีช่วงเวลาขี้เกียจเนาะ งั้นเวลาเลือกงานเนี่ย
มีหนูเคยหนูหยุดไปประมาณแบบเดือนหนึ่งอะ
เออ อ่า
แล้วแบบตอนแรกถัก
เราก็จะไม่มีรายได้
ตอนแรกถักเพิ่งเริ่มถักใช่ไหมหนูก็ถักเล่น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 ใช่ไหมหนูก็หยุดไปเลยแล้วก็มาใหม่หนูแบบอยากซื้อกล้อง
อืม อ่า
หนูต้องหารายได้ใช่ไหมหนูก็เลยแบบเอ้ยหนูถักได้แล้วหนูก็เลยให้แม่ลงขายให้แล้วหนูก็ขายได้หนูก็ทำ
อ่า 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 เรียกเรียกเรียกมี passion งั้นเวลาเราเลือกอาชีพอ่ะ ก็ควรจะมีสักอาชีพหนึ่งเพราะว่าคนปัจจุบันไม่ทำไม่ค่อยจะทำอาชีพเดียวแล้ว นะอ่าจะมีหลายอาชีพแบบงั้นก็ควรจะมองหาอาชีพสักอาชีพหนึ่งที่มันก่อ ให้เกิดคำว่า passive income ก็คือก่อให้เกิดรายได้ แม้ตัวเราจะไม่อยู่แล้ว อ่า แดดส่อง
หนูหน้าส้มอ่ะไม่เป็น
นี่
ไม่เกี่ยวกับตาหนูแต่หนูมันหน้าส้มอ่ะพ่อ
ว่า แดดมันส่องไง นี่เราขับย้อนแดดนิดนึงเดี๋ยวก็เลี้ยวละ
อืมอีกอย่างหนึ่งขอโปรโมท โปรโมทไอจีอ่ะ
โปรโมทไอจีด้วย
นี่ไอจีหนูนะ ไปไป follow ได้นะหนูลงเอ่อวิดีโอเต้นเนี่ย
อ่า
อืมตรงนี้นะ user
เดี๋ยวจะ insert เข้าไปใช่ไหม
อืมได้ เป้าหมายของหนูคือจะให้ follow เยอะกว่าพ่อ พ่ออีกกี่ follow
สี่ร้อยกว่า
หนูมีสองร้อยอีกแค่สองร้อยคน
<laughs> เยอะอยู่นะ
อืม
เออ
ก็บางคนก็คนแปลกหน้าแล้วนะพ่อ
อะไร
อืม พ่อมีใครบ้าง
ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยดูเลย Follower เนี่ยบางทีต้องระวังนะ เมืองไทยเนี่ยบางทีมีมิจฉาชีพเยอะพี่มิตรพี่มิตร คนแปลกหน้าเนี่ย แล้วก็จะชอบทักมา ชวนไปเข้าไลน์ <laughs> หรือส่งลิงก์อะไรมาแปลกๆเนี่ยต้องระวัง
เข้าไลน์
เขาที่พ่อเคยเจอก็จะแบบเขาไม่ไม่ค่อยได้เล่นอันนี้หรอกไปคุยกันต่อในไลน์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีประโยคนี้โผล่ขึ้นมาในสันนิษฐานไว้ได้เลยว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็นพี่มิตร มิจฉาชีพแน่นอน
แล้วหนูจะหนูจะอยากคุยกับคนทำไมอะไม่รู้จัก
อ่าตอนแรกเขาก็จะทำมาเป็นชวนคุยทาง อ่า inbox ก่อนทางเขาเรียกทาง message อะ อินสตาแกรมอะ อะไรเงี้ยพอคุยไปคุยมาถ้าเราไปคุยกับเขาใช่ป่ะ เขาก็จะขอให้เราย้ายที่คุย
ไม่คุยกับแปลกคนแปลกหน้าจบ
เออก็ ก็ดีแต่บางที่มันเหมือนแบบ เขา follow เราอยู่เขาทักมาอย่างเงี้ยเราก็เออนึกว่าเป็นคนธรรมดาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหม พ่อเคยเจอ follower พ่อเนี่ยตอนแรกเป็นผู้หญิง คุยกันแล้วก็ชวนไปที่ไลน์เนี่ยแล้วพ่อก็เลยเออเลิกคุยผ่านไปหนึ่งปีกลับไปดูใน inbox อีกที รูปโปรไฟล์กลายเป็นผู้ชายละ <laughs> เปลี่ยนเป็นคนเฉย
แล้วทักมาใหม่ไหม
เปลี่ยนเพศเปลี่ยนเพศไม่ทักแล้วตอนนี้ไปตามทักผู้หญิงแทนมั้ง เฉยเลยอ่ะ
อะไรเนี่ย
เออ
เปลี่ยนให้
เปลี่ยนเพศเลย จากสวยอยู่ดีกลายเป็นหล่ออ่ะ ตอนนั้นไปลื้อๆว่าเอ้ยเคยคุยกับใครมั่งเลย เจอคนนี้เลยเอ๊ะทำไมตอนนั้นเขาใช้คำว่าคะ ทำไมนะข้างหน้าเขาเป็นผู้ชายเนี่ย
ถ้าหนูเจอเลยหนูลบแล้วก็บอกเขาไปแล้ว
อ๋อ ทำไม่เป็น
เอออ้าวต้องไปเรียนใช้ใช้ไอจีอ่ะ
เออ
มีใครดู Island ทูไหม คือ
ไอแลนด์ทูคืออะไร
เป็นแบบอ่าเป็น survival show
อ๋อ
คือแบบเขาจะเอาผู้หญิงมายี่สิบสี่คนใช่ไหม
ยี่สิบสี่
อ่า
โอ้เยอะมาก
เยอะ
อ่าฮะ
อ่าแล้วเขาก็จะแบบมี challenge ให้เขาร้องเพลงหรืออะไรแบบเนี้ย
อ่าฮะ
แล้วสุดท้ายหกคนสุดท้ายเขาจะเดบิวต์เป็น K-pop group
อ่า
แต่เขาเซอร์ไพรส์เป็นเจ็ดคนนะ
อือฮึ
แล้วแบบดูไปแล้วแบบเสียใจมากที่ฟูโกะไม่ได้เดบิวต์แบบ
คนที่เราเชียร์ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าว
แต่คือ ทุกคนคิดว่าเขาจะเดบิวต์ไง
อ่า
เขาคิดว่าแบบโปรดิวเซอร์เขาจะเลือกอ่ะเขา
น่าจะได้
ใช่แล้วเขาก็เลยไม่ได้โหวตเขาไงเขาโหวตแต่คนที่คิดว่าแบบ ต้องช่วยอ่ะ แต่ว่าเขาสุดท้ายไม่โดนเลือกหนูแบบเสียใจอ่ะ เสียใจอยู่
แสดงว่าคนคิดว่าเขาน่าจะได้อยู่แล้วคนก็เลยไม่โหวต
อืม อ่า
เออ
แล้วเขาร้องไห้แบบร้องไห้ไอ้นี่มากแล้วหนูแบบใจหายอะ หนูไม่รู้จะ sad หรือ happy
แต่ถ้าแต่ถ้าเขาเก่งมากๆก็ไม่เป็นไรหรอก
ไม่แต่เขาโตแล้วไง
ก็ยังมีโอกาสต่อไป
เขาสิบเก้าแล้ว
อ๋อ สิบเก้าก็ยังมีโอกาสอีกเยอะ
ก็เป็นเคป๊อปไม่ค่อยได้แล้วไง
อ๋อ เคป๊อปนี่มันอายุเท่าไหร่
คือแบบ เคป๊อปเขาแบบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบมั้ง
อ๋อ
บางคนสิบสามเนี่ย
สิบสามก็เป็นแล้วเหรอ
เออ
เป็นเร็วจัง
แล้วอีกคนนึงก็เขาเข้า Survival Show ตั้งสามครั้งแล้วอะแล้วเขายังไม่ได้เดบิวต์เลยอะหนูเสียใจเลยอะแต่ว่าคนที่หนูชอบเขาเดบิวต์หนูก็เลยไม่รู้จะ happy หรือจะ sad
เออ
อืม
บางทีเราก็นี่แหละ ต้องพยายามต่อไป ถ้าเรารักในสิ่งที่เราทำ
แต่มันยากไง ก็เดี๋ยวนี้เขาไม่เอาคนโตหรอกเพราะว่า เขาเอาแต่เด็ก
สิบเก้าก็ยังเด็กอยู่นะ
โตแล้วอะ
เนี่ยเหรอ
ไม่แล้วเขาพูดตอนเขาพูดแบบพูดคำสุดท้ายของเขาอ่ะเขาพูดเหมือนแต่ขอบคุณอ่ะคนอื่นพูดว่าเดี๋ยวเขาจะลองใหม่นะ
อืม
ยังไม่ give up แต่เขาคนเดียวที่เขาพูดว่าเขาแบบ thank you ทุกคนแล้วเขาไม่มีพูดอะไรเรื่องแบบ
อืม จะมาใหม่ละ
จะจะมาใหม่อ่ะมันก็เลยแบบ
เออ แต่เขาเคยมากี่ครั้งแล้วอ่ะ
รอบเดียวมั้งไม่รู้หนู
อ๋อเอ้า
หนูหนูไม่รู้
เขาก็ควรจะเคยมาก่อนหน้านี้สิ
หนูไม่รู้ไงหนู
อ๋อ
ไม่แต่เขาเขาเป็น trainee ตั้งเจ็ดปีนะคะ เขาซ้อมมาตั้งเจ็ดปีอะ
อ่า
ตั้งแต่สิบสองอะ
จริงๆก็เป็นแบบนี้แหละ percentage ของการจะ ถูกเดบิวต์ขึ้นมาในทุกวงการนะมันต่ำนะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างนักฟุตบอลก็ได้ มันมีเด็กอยู่ในรุ่นเดียวกันเนี่ย หมื่นคนเนี่ย จะมีสักสิบคนเท่านั้นเอง ที่ได้ขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
อ่ะ
เออน้อยไหม
น้อย
เออ <laughs> นั่นก็หมายความว่าคู่แข่งมันสูงโอกาส percentage ของการจะขึ้นมา มาอยู่ในคำว่าเป็นมืออาชีพเนี่ย โอ้ ใช้หลายอย่างอะเปอร์เซ็นต์มันน้อย
มีอะไรอีกไหมเนี่ย
ไม่มี โอเค นี้เราก็ คุยกันพอประมาณเนาะ
สิบห้านาทีอะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ